โอ้เอาแล้วครับผมตอนนี้ถุงก็มาวายก็มีโอ้โหเอา 7,500 โอ้โห 7,500 ไปดิครับผมเอาแล้วตอนนี้
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมเสือครับผมวันนี้จัดทุนไปฮะ225ครับผมวันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละ20นะครับผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โหวันนี้พี่เสือของเราจัดประทัดมา1อ่างเปามา1ก่อนเลยครับผมเบาๆเบาๆฮะโอ้โหแล้ววายบวกมา1ก่อนเลยครับผมเอาแล้วตอนนี้ส้มมา3ส้มมา 32.00 เอาแล้วจัดโอ้โหวายมา6บวกประทัดไปครับผม540โอ้โห เอาแล้วฮะตอนนี้ไปครับผมยาวๆเลยฮะจัดกันไปยาวๆเลยครับผมโอ้โหวันนี้500ไปแล้ว600ไปแล้วครับผม700ไปแล้วฮะรัวๆกันไปเลยครับผมโอ้โหต่อเนื่องไปพี่เสือของเราจัดหนักอีกแล้วครับผมไปแล้วฮะ900แล้วครับผม1,000 1,100ไปแล้วโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้ไปครับพี่เสือของเราจัดกันไปยาวๆแล้วครับผมโอ้โห 5,400ครับผมเอาแล้วฮะ ไปดิครับตึงก่อนเลยฮะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงก่อนเลยครับผมโอ้โหว้าวแล้วอย่างนี้มาตึงขนาดนี้ก็ต้องขยับกันหน่อยแล้วครับผมจัดกันไปฮะ ยาวๆครับตาละ100กันเลยครับผมโอ้โหไปฮะ วายบวกมา1ก่อนประทัดมา3ประทัดมา3เอาละครับตอนนี้ไปครับยาวๆฮะวายบวกมา2วายบวกมา2บวกกับพวงโอ้โหพวงไปดิครับผมโอ้โหจัดไปฮะ500.00แล้ววายมา2วายมา2โอ้โห60โอ้โหเอาแล้วครับผมจัดไป 60.00 ถ้าตอนนี้ พี่เสือของเราโอ้โหเอาแล้วครับผมโอ้โห เราคูณ10หรือเปล่าพวงมาอีกแล้วก็พวง โอ้โห ไปแล้วครับบวกวายบวกวายโอ้โห พวงอะไรครับผมโอ้ยเอาแล้วครับวายมา2โอ้โหบวกพวงไป บวกพวงไปอย่างนี้ก็คูณ10ไปดิครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้จัดไปครับผม โอ้โห 3,000 3,500 3,600 3,700 4,000ไปแล้วครับผม4,000ไปแล้วโอ้โห รัวๆไปแล้วตอนนี้5,000ไปแล้วครับผม5,000นะจัดกันไปโอ้โห 5,000 6,000ไปแล้วโอ้โหรัวๆรัวๆ 25,000ไปดิครับผมโอ้โห เอาแล้วครับผมโอ้โหเอาแล้วบวกพวงมณีครับผม โอ้โหจัดไปอย่างนี้ครับผมเอาแล้วฮะมาขนาดนี้ก็ต้องขยับให้หนักครับผมตาละ300ไปเลยครับผม ไปครับจัดไปฮะเอาแล้วตอนนี้โอ้ยบวกมา 29,000โอ้โหวายมา1บวกอังเปามา480โอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดีครับจัดกันไป เอาแล้วฮะวายบวกพวงอีกแล้ว เอาแล้ว 1,500.00 ไปครับประทัดมี4ประทัดมา4อีกโอ้โหจัดไป Y บวก1 Y บวก1ครับผมส้มมา4 Y มาอีกเอาแล้วครับผมจัดไปฮะอย่างนี้ฮะถุงมาหรือเปล่าถุงมาหรือเปล่าถุงไม่มาครับอ่างเปามาก่อนอ่างเปามาก่อนฮะรัวๆไปเลยครับผมจัดกันไปแบบยับยับกันไปเลยฮะตอนนี้อ่ะปา
Nice.
โอ้โหเอาแล้วนี้โอ้ โอ้เอาแล้วครับผมตอนนี้ถุงก็มาวายก็มีโอ้โหเอา 7,500 โอ้โห 7,500 ไปดิครับผมเอาแล้วตอนนี้ไปครับต่อเนื่องกันไปรัวๆยาวๆเลยครับผมโอ้โห 9,000 ไปแล้ว 9,000 ไปแล้ว 10,000 11,000 ไปนะครับผม 12,000 ไปดิครับผมพี่เสือของเราจัดไป 13,000 13,000 ทะลุไป 14,000 โอ้โห 14,000 ทะลุไป 15,000 ครับผม เอาละฮะ 17,000 18,000 19,000 โอ้โห จัดไปโอ้โห 75,000 ทะลุดาวอังคารไปเลยครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปแล้วครับผม 75,600 โอ้โหเอาแล้วครับผมยาวๆฮะอย่างนี้ต้องขยับต่อเนื่องกันไปเลยครับผม ไปแล้วฮะจัดไปตาละ600ไปเลยครับผมยาวๆฮะตอนนี้ไปแล้วฮะยาวๆครับอ่างเปามาประทัดมา3ประทัดมา3อ่างเปามา2ส้มมา3 360.00ไปดิครับผมโอ้โห วายมา วายมา1วายมา1โอ้โหอ่างเปามา1โอ้โหวายมา1อ่างเปามา2โอ้โห ไปครับรัวๆไปก่อนครับตอนนี้วายมา1วายมา1พี่เสือเราจัดอ่างเปามา3ครับผม จัดกันไปอย่างนี้ฮะส้มคูณ10หรือเปล่าครับผมส้มคูณ10ไหมมา5แล้วมา5มา5จัดไปโอ้โหมา7แล้วครับผมมา8แล้วโอ้โห ไม่เต็มครับผมจัดไปฮะ1,080ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ บวกมานะครับผม 98,500ครับผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะครับผมโอ้โหวันนี้ฮะถือว่าหนักมากนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ